เห็ดเข้าป่ามื้อนี้พี่น้องนี่เห็ดผึ่งเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะผึ่งหยังนอนี่เนาะ เห็ดผึ่งหยังนอนี่ งามงามพี่น้องนี่ แหกหมานพี่น้องเอ้ยฝากช่องแม่กุ้งน้ำแน่เด้อนี่แม่กุ้งมาหาเห็ดเด้อมื้อนี้มันหมานเด้อพี่น้องเด้อมาทีหลังเขา อันนั้น อยากหาเห็ดพี่น้อง นี่เขาป่าเขาดงได้มื้อนี้ เดี๋ยวสิพาหาเห็ดก่อนมื้อนี้ ได้บ่ได้ก็จังว่ากันเอาแต่พ่อปนกับพ่อ หรือพ่อจะได้แกล้งอันเอาไปผสมใส่หน่อไม้ก็เอา ตาก็บ่แม่นว่าตาดีได้ไหมพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยเห็นหุงปานใดดอก ใช่ล่ะลงกระตาไปใส่นอ มาหาเห็ด มาหาเห็ดพี่น้อง อืม พุ่นละไปทางที่อันลูกว่าพุ่นละลูกไปนำกันนี่แหละไปค่อยๆย่างไป พาไปแน่ เพราะว่าอันแม่ก็บ่สันทัดปานใดเด้คุณย่านจะหลงป่า นี่แหละพี่น้องฝากช่องนี้เด้อจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย